ครับไอ จุดจุดเริ่มต้นนะก็คือการแบ่งเส้นก่อนนะท่านผู้ชมนะ การแบ่งเส้นคืออะไรก็คือ เหมือนเนี้ย เราต้องการดอกเล็กใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึง คือเราต้องการดอกเล็กอะครับท่านผู้ชมก็คือการ การจะเอาดอกเล็กใช่ไหมมันต้องประมาณสักสี่นะ เราก็แบ่งครึ่ง จากตรงจุดนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็บนก็มาฝั่งตรงข้ามนะ ก็ประมาณนี้นะ ฝั่งตรงข้ามเสร็จปุ๊บก็มา ตรงข้ามกันนะครับมันก็จะได้แปดเอ้ยได้สี่ใช่ไหม เนี่ยได้สี่ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ได้สี่เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งครึ่ง ง่ายๆนะง่ายๆก็คือมาแบ่งครึ่งอย่างเงี้ยครับ อ่าแล้วก็แบ่งครึ่ง มันจะไม่ไม่ไม่ถึงกับเที่ยงนะแต่ก็ใกล้เคียงนะครับ เสร็จปุ๊บน่ะ <coughs> ก็พอได้แล้วใช่ไหมครับ เส้นแรกเส้นแรกนะครับท่านผู้ชมเส้นแรกให้เรา บากมายาวๆมาเลย นี่ บาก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 เขาจะจบยังไงก็แล้วแต่ให้ให้มันสุดนะนะ สุดเนี่ย อ่าบากใช้ใบเลื่อยอย่างเงี้ยนะ ใบเลื่อยแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยบาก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 ไปเขาจะสุดตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยนี่คือหนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้นแรก พอหนึ่งเส้นแรกปั๊บเนี่ยทีนี้การ อ่าเราก็มาไล่ครับเนี่ยไล่นี่เป็นเส้นที่สองเส้นที่สองไปสักประมาณนี้ เส้นที่สาม นิดนึงเส้นที่สี่นิดนึงเส้นที่ห้านิดนึงเส้นที่หกเส้นที่เจ็ดที่ที่แปดเนี่ยไล่ทีละนิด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 ครับ แล้วทีนี้การไล่ไล่หลายก็คือเนี่ยจากเส้นที่เราเราวันนี้อันนี้เส้นแรกนะครับเส้นแรกที่เราบากสุดแล้วนะ พอมาเป็นเส้นที่สองนะครับ เราก็บากไปให้ยาวอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาเส้นนี้ไล่ตามเส้นนี้ไล่ตามทีนี้ การขนานของเส้นนะครับเนี่ยการขนานเส้นแบบนี้ครับ อ่านี้อันนี้ข้ามมาตรงนี้เลยนะพอเนี่ยการขนานของเส้นเนี่ยเวลาเราบากเงี้ยอย่าหมุน อ่าจากเส้นแรกเงี้ยครับ เนี่ยเส้นแรกจุดเนี้ยนะ เราเราก็บากบากเส้นแรกเนี่ยหมุนหมุนหรือจะอะไรยังไงก็ได้ครับแต่เส้นที่สองอ่ะเส้นที่สองอ่ะผมเปรียบมามาเป็นร่องนี้เลยแล้วกัน เส้นที่สองอ่ะเนี่ยเวลาเราบากอย่างเงี้ยปั๊บ ปกติก็คือท่านจะหมุนอย่างนี้ใช่ไหมพอหมุนปุ๊บเนี่ยลายตรงนี้มันจะใหญ่ท่านผู้ชมลายต่อกันนะนะ มันจะใหญ่ทีนี้เราก็ใช้พอเราบากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มากดใหม่ตรงนี้ ให้ขยับจากจุดเดิมมานิดนึงปุ๊บเราก็บากลงไปให้ขนานกับเส้นแรกครับ พอขนานกับเส้นแรกเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันจะขนานปุ๊บใช่ไหมพอขนานเนี่ย อ่า พอเส้นที่สองเราก็ทำเหมือนกันนะครับพอเลือกบากตรงนี้ไปปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ดูแล้วมันขนานไหมทำให้ขนานเราก็ขยับมาจุดนี้อ่ะทำให้ขนาน แล้วก็ยัดไล่ลงมาอย่างนี้ให้ขนานกัน พอขนานเนี่ยจุดขนานเนี่ยเพื่ออะไรครับประโยชน์คือถ้ามันขนานเนี่ยมันมาตกตรงปลายสุดเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมาเท่ากัน แต่ถ้าเราบากไปปุ๊บเนี่ยอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กอันส่วนใหญ่มันจะใหญ่ครับมันจะหนีออก อ่าอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กมันก็จะกลายเป็นว่าเม็ดที่ออกมามันจะไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม วิธีง่ายๆนะอย่าอย่าหมุน จุดนี้ ใช้ขยับเอาขยับขยับแล้วก็บาก ใช้ขยับแล้วก็บากอย่างนี้ครับใช้ขยับแล้วก็บาก ประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ที่ เมื่อกี้อาจารย์ที่อาจารย์เคมาผมก็สอนให้ไปแล้วจุดเกี่ยวกับจุดนี้นะ เอ่อไว้แบ่งปันกันนะครับคือหนึ่งมันสร้างสร้างอาชีพให้เราได้นะครับท่านผู้ชมสร้างอาชีพเล็กๆเนาะผมทำเป็น ผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะผมทำเป็นงานอดิเรกแต่ว่าตอนเนี้ยใช่ความต้องการก็ค่อนข้างเยอะนะผมมองดูเนาะ ก็คือ ก็กลายเป็นเหมือนสร้างอาชีพให้เราได้นะครับท่านผู้ชม อ่าเกี่ยวกับงานงานฝีมือเกี่ยวกับ จุดพวกนี้นะเพราะว่า ส่วนส่วนตัวผมเองอ่ะผมชอบไงชอบชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบความเป็น ฝีมืออะไรครับเอาเอาง่ายๆ <coughs> ผมก็เลยว่าเออผมเวลาผมทำงานทำอะไรเงี้ยผมก็ชอบชอบให้มันออกมาดูดีนะ หนึ่งนะแล้วสองก็คือผมหยิบแล้วผมชอบเงี้ยครับ ผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็น่าจะชอบอ่าประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้กันเลยครับอันนี้ นี่เป็นถักแล้วนะถัก ถักประมาณนี้แล้ว วันนี้มีลูกศิษย์มาด้วยนะ <laughs> ลูกศิษย์ครับลูกศิษย์มานั่งดูครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ไล่ให้ดูต่อเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแกะนะครับ แกะแกะดอก
ไม่ไหลพวกโอ้โห
เนี่ยพอเอ่อถักได้รอบแล้วอย่างเงี้ยครับ ถักประมาณนี้ได้รอบแล้วมันจะมีความผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับแต่อันนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนการแกะแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน การแกะก็จะใช้มีดนะมีดมีดคัตเตอร์นะ กดเข้าไปเลย กดแล้วเราก็ดูเลี่ยมเงี้ย นะครับ เลือก เลือกทีละเส้นก็ได้นะครับ <coughs> คือทีละเส้นอย่างนี้แล้วก็คู่กันก็ได้คู่กันก็คือแบบนี้
มันแกะง่ายหรือหมายมันนิ่มวะ กดกึบกึบเลย
นี่นี่จะได้ได้ได้คู่กัน พอคู่ใช่ไหมเราก็คือ ไล่คู่เนี้ยครับเนี่ยให้ให้จบไปเลย จบไปเลย จบ จบ แล้วก็ทำแบบนี้ครับทุกเส้นทุกเส้นทุกเส้นไปในทางเดียวกันก่อน
นี่ถามจริงไม้ไม้มันนิ่มเหรอ
เนี่ยครับแล้วว่าเวลาไล่นะ เวลาไล่เนี่ยคือไล่ไล่ให้เลี่ยมมันได้กันเลยนะคือเก็บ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเก็บเก็บจนเลี่ยมมันตรงกันนะ ตรงกันเนี่ยทีนี้มันจะเลือกสั้นตรงกลางไว้นิดเดียว
อืม
เดี๋ยวก็จะกลับอีกทีนึงครับ อันนี้อันนี้แค่ต้องให้จบนะให้จบทั้ง แปดเส้นเนี่ยให้จบ เนี่ยวนให้ให้ครบเลยนะครับแปดเส้น อันนี้ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยก่อน อันนี้ครับเวลาเก็บงานนะคืออันนี้เป็นหนึ่งทางไปก่อนนะ เก็บอย่างนี้เลย ใช้ตะไบสามเหลี่ยมครับเก็บใช่ไหมลายมันจะเลี่ยมไป อ่าเส้นนี้ก็เหมือนกัน เก็บปุ๊บอ่ะ แล้วถามว่า เสร็จยังคือยังนะ เราต้องใช้ใช้ใบเลื่อยอีกทีเดินล่อง
ถ้าร้องให้มันเห็นชัด
อ่าให้ล่องมันลึกครับเนี่ยให้ล่องมันลึกไปอีก
ซื้อมาใครวะ
ดี มีอาจารย์มีอาจารย์มาเที่ยวเที่ยวหาเอ้ยหายลบน้อยน้อยดิมีอาจารย์ท่านมาครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธใช่ไหมครับ อาจารย์ยุทธครับ <laughs> มาเที่ยวครับ
นี่ทำไมเลี้ยงกระดิ่งหรือไงเนี่ย
ใช่ครับมันมันจะรกหน่อยครับ
นกนกเก่งอย่างนี้แหละ
โอ้
ใช่ครับ
ซื้อเท่าไหร่
คือ
อะไร
ลายกลับ
ขายเท่าไหร่
จะดูลายกลับนะจะทำลายกลับให้ดู ถ่ายคลิปไปด้วยเลยไงได้พร้อมกันทีเดียว
นี่ผมเอากลับมาเลยเนี่ยสี่หก
นั่นเนี่ยนั่นสิ
เนี่ยลายกลับก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้ นี่เป็นอะไรดูที่เสร็จเลย
อืมเสร็จแล้ว
โอ้นี่สามขีดหรือเปล่าเนี่ย
ลายกลับ
ไอ้ไฮ
นะครับ
อืม มาก็เบาจริง
ปั้นปั้นให้เป็นเป็นลายเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะ
เยอะอันนี้เยอะ
อ่า
นี่ไม้ไหลเป่ากิ้วเลย
ชิงชันครับ
ไม้ไหล
สันก้า
ฮะ
สันก้า
<laughs> อันนี้นี่คือแนวทางให้ดูนะเป็นแนวเป็นพอเป็นดอกอย่างนี้นะแล้วเราก็ใช้
โอ้ทำคลิปด้วย
ใบเลื่อยต่อ ครับทำคลิปไปด้วยในตัว
โอ้มีเครื่องทะลุทะลุผม
ครบ นี่นี่มาเอากลับไง นั่งคุมคุมเลยเดี๋ยวเอากลับมาเลยเนี่ย
นั่นโอ้โห นี่ทะลึ่ง
นี่ครับ
ตั้งเกียร์ทำแล้ว
ลองก็จะประมาณนี้นะแต่ก็ยังดอกไม่สวยใช่ไหมเราก็วนกลับมาอีกทีนึง
อืม เฮ้ย
พอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
เสร็จแล้ว
เนี่ยเลย
เสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหเบาจิ้วเลย
เนี่ยเราก็ไล่
เบาจัดเลย
ไล่อ่าไล่ข้างในครับ
หักเล่นอย่างนี้ หักเล่นเบาๆอย่างนี้เนี่ย
ก็รู้เบาจัดเลย อ๋อมันจะหนักไง
เนี่ยไล่ข้างในให้มันเสมอกันเงี้ยครับเม็ดมันก็จะขึ้นใช่ไหมครับ
บอกเล่นของเบาไม่เล่นแล้ว ของหนักไม่เอาแล้ว
เนี่ยเม็ดจะขึ้นแต่ทำให้รอบเลยนะ
อันนี้แปะเห็นหรือไปได้เห็น เนี่ย
เนี่ยครับ
เวลาที่ก่อนบนก็ถืออย่างนี้
เออมันคืออย่างนั้นนะมันก็คืออย่างนั้น
เป็นทางก่อนไล่ไปแถบหนึ่งแล้วก็ไล่กลับอีกแถบหนึ่งทีนี้ตอนที่ไล่อ่ะเส้นมันจะหายเส้นเส้นกลับอ่ะ ต้องบากไหมบากให้เส้นมันกลับมาก่อนแล้วก็ถึงไล่ไหมแกะแบบเดิมนี่แหละยังไงก็ได้วนไปวนมา แค่นั้นแหละ เข้าใจใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้เข้าใจเนี่ย
โอเคครับ
ไอตอนแรกไม่เข้าใจตอนที่ว่ามันอันนี้แหละ
การ control ไง
ดูดูแต้งร้อง
อ่ะพี่
ดูแต้งร้อง
ของผมนี้มันพลาดยังพอได้นะ
ดอกคมกิ๊บเลยดูนะ
มันดอกใหญ่ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมันมีจุดพาร์ทอีกเดี๋ยวพี่ทำให้ดู คือเวลาเวลา มันมีอีกมันมีอีกไม่งั้นดอกมันบิดดอกล้ม
มันจะไม่ได้ไงพี่มันมีแนวมาแล้วของพี่อะ
เออแนวมันได้จริงแต่เวลาเวลาจะแต่งนะ ต้องนิ่งนะ มือต้องนิ่งห้ามบิดอย่างเงี้ยบิดแล้วดอกมันจะล้มเลยดอกหลุดเลย
เออ มันต้องไอ้นี่ไอ้เรียบเรียบเนี้ยกินร้องให้ให้นิ่งให้ตรงอะ
เข้าใจปะ ใช่ใช่ก็คือเนี่ยพวกเนี้ยเวลาเราแต่งอะไรพวกเนี้ยอย่าให้บิด อย่าให้บิดอย่างเงี้ยอุ้ยไม่งั้นถ้าบิดปุ๊บมันจะหักเราต้องบังคับมัน
ดอกดอกเขาล้มมาดิ
อืมดอกมันจะแตกดอกจะหลุดออกมาพอดอกมันเป็นดอกเล็กอันเนี้ยดอกเล็กนะอันเนี้ยคือดอกใหญ่ เห็นไหมจุดต่าง
เรียกเลย
เห็นไหม ดอกเล็กกับดอกใหญ่คือดอกเล็กเนี่ยมันมันจะความความที่ดอกมันจะหลุดออกมาเนี่ยสูงสูงมากยิ่งลึกยิ่งยิ่งหลุด
ยิงหลุด
อ่า โอเค
บิดในแตกอะตัวตัวดอกดอกแตกอะ
นกไปด้วย
เดี๋ยวตอนแก้แก้แก้กินนารีนี่คือมาเลยใช่ไหม
มามาเลย
โอ้ต้องมาเรียนรู้ให้ได้ว่าไง คือห้าวันแหละห้าวันก็ต้องห้าวันแล้วนะ
หาวัน
เออโอเค
เอาตั้งแต่เริ่มแกะเลย
<laughs> ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับก็เนี่ยพอเรา เออ เขาเรียกเราบากนะมันจะมีรอยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ใช้ตะไบ ถูก่อนนะครับ สามเหลี่ยมนะตะไบสามเหลี่ยมครับ นะ แล้วก็ เขาก็จะเก็บด้านด้านข้างได้ครับ ด้านข้างของเหลี่ยมนะ อย่างเงี้ยครับ เก็บได้ระดับหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็เรื่อยๆไป เก็บจนรอบเงี้ยครับ เก็บไว้เป็นวิชาติดตัวครับก็มันเป็นงานง่ายๆนะครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างยากนิดนึงก็คือการ control control ลายเขา นะครับ control ลายให้อ่าเขาเรียกว่า ให้ลายเขาเสมอกัน นะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาใช้ ใบเลื่อยนะครับท่านผู้ชมอู้โทษ เนี่ย บากลงไปให้ลึก ให้ลึกเข้าไปอีกครับ ขั้นตอนนี้หมุนได้นะแต่ขั้นตอนแรกอะหมุนไม่ได้นะครับ ขั้นตอนแรกในการเดินเส้นนะ หมุนไม่ได้แต่ตอนนี้หมุนได้เพราะว่าเหลี่ยมของ เหลี่ยมของลายมันไม่ไม่โดนบังคับนะ ท่านผู้ชม นี่ครับ ถามว่าความลึกประมาณไหน ใช้กันกะเอานะครับ ความลึกของ ของการบากนะเราก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็มาไล่เก็บอ่า ฝั่งอีกแถบให้ชนกัน ก็เป็น เป็นการเซตแถบหนึ่งนะครับ ทีนี้ต้องการทำแถบต่อไปนะท่านผู้ชมเนี่ย เราก็บากครับ บากเข้าไปอีก ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นเห็นลายไหมครับ เนี่ย คือทำไมเพราะเพื่ออะไรก็หนึ่ง ให้เขาลึกลงไปอีกนะครับ <coughs> เวลาเราปาดกลับไปอย่างเงี้ยมันจะได้เท่ากัน นี่ครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ แล้วก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยครับให้มันชนรอบนะ ครับก็เนี่ยพอ พอบากได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม <coughs> เรา ต้องการลายเส้นค่ะตรงนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ย แต่เราก็จะใช้มีดอีกทีนะครับกับกับลายให้ให้ดอกตรงนี้มันขึ้นนะครับ ดอกตรงนี้ ให้ขึ้นมาตรงนี้นะ ครับ ก็ใช้มีดเหมือนเดิมนะครับ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็กลับแถบแบบนี้ กดลงไปแบบนี้ แล้วกลับแถบแบบนี้ กรณีนี้พอ สมมติว่าเราได้แถบนี้แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ย <coughs> เหลี่ยมมันยังไม่สวยใช่ไหมเราก็กลับมา ไล่แถบเดิม เนี่ยครับ แบบนี้เลย ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ นะครับ ทีนี้อ่ากรณีพอพอเราบากเสร็จใช่ไหมครับท่านผู้ชมอันนี้แนะให้ดูเลยนะ พอเสร็จปุ๊บอะ เราก็ใช้ ใบเลื่อยอีกครับ อ่าก็พูดง่ายๆก็คือทำเหมือน เหมือนประมาณว่าวนไปวนมาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม วนไปวนมาเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมมันช้าวะ นะ ใช่แต่กรณีเราจะให้เขาเม็ดเขาขึ้นนะเราก็ต้องทำแบบนี้ครับ นี่คืองานฝีมือจริงๆนะแต่ว่า ฝีมือโดยคำว่าความขยัน ฝีมือ ประมาณนี้ครับ นี่ทำให้ดูว่าเวลาลายเขาขึ้นนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะขึ้นแล้วนะ ครับ ทีนี้จุดต่างจุดต่างอีกทีหนึ่งเวลาเราเก็บงานจริงๆนะ เราใช้ตะไบนะครับ แต่การใช้ตะไบนะห้ามวนนะครับท่านผู้ชม ใช้อ่าเหมือน ตะไบไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลยแค่จุดไหนจุดนั้นอย่างเงี้ยครับ กรณีแบบเนี้ยอ่าเราใช่เราก็กลับมาแถบนี้ เห็นไหม มันจะเลี่ยมมันจะไม่ไม่ไม่ลบอะครับท่านผู้ชม เลี่ยมเลี่ยมของหัวมุมตรงเนี้ยมันจะไม่ลบ ถ้ากรณีเราเลื่อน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 ไปเงี้ยปุ๊บอะมันจะมีบางจุดที่เขาเรียกว่าเลี่ยมมันลบเลี่ยมมันล้ม ครับ ประมาณนั้นเลย ทีนี้อ่าจุดนี้คือ เวลาเซตออกมามันก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วชุดหนึ่งนะสี่ตัว สี่ตัวก็จะเสร็จอยู่ สามตัว เนี่ยครับ ทีนี้ เดี๋ยวต่อจากงานนี้ครับก็คือผมว่าตั้งใจนะนะเนี่ยผมจะทำงานตัวนี้ ก็จะเป็น คือออกแบบไว้นะมันก็อาจจะ ไม่ได้เขียนรายละเอียดจนเขาสวยคมชัดอะไรเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เหมือนว่าอ่านี่จะเป็นคอนบนนะผมจะร่างแบบไปเป็นคอนบน คอนบนก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ ปุ๊บ ขึ้นมาเป็นลูกนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับ ทีนี้ตัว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 รายละเอียดพวกนี้ พวกเอ่อ พวกลวดลายต่างๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมต้องไล่อีกทีหนึ่งตอนที่เขาเป็นไม้นะอันนี้แค่ว่าว่าล่างเพื่อ เพื่อเราจะเก็บรายละเอียดเขาเนี่ยอย่างจุดนี้ จุดนี้เป็นเนื้อเป็น จุดนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นปีกแยกมาตรงนี้เป็น องค์ประกอบของอ่า ลวดลายนะเนี่ยตามนี้ครับ ลวดลายแล้วก็แยกระหว่างหน้ากับผมกับอะไรเงี้ย เอ่อตัวตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรตัว ตัวเงาหรือเปล่าจำไม่ได้นะ ของลายไทยนะตัวเงาอ่ะ อ่าเนี่ยครับเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ลวดลายอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แยก จริงๆตัวนี้นะผมตั้งใจก็คือจะฝังมุก เนี่ยครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช้จริงได้ไหมไง ฝังมุกแค่ด้านนี้เองแค่ตรงคอนี่เองครับท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใช้จริงใช้ได้ไหมผมก็เลยยังคิดอยู่นะอาจจะเป็นแค่แกะ แค่แกะลายอย่างเงี้ยครับ ท่านผู้ชม อ่า ในลวดลายของ จริงๆก็คือจะว่าเป็นลายไทยนะแต่ว่า ผมเองผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องลวดลายแต่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอแกะได้ก็คือ จุดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เป็น เป็นลายจริงๆเนี่ย <coughs> ใช่ผมผมแกะได้อยู่ครับแต่ว่าตอนที่เขียนนะอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อืม เนี่ยเนี่ย ประมาณนี้ครับ <coughs> ก็ คร่าวๆนะเพราะว่า <coughs> เหมือนวันนี้ก็เอาเอาเอามาแบ่งปันกันนะก็คือวิธีการทำนะเพราะว่ามีอาจารย์หลายท่านเขาถามไงว่า เอ๊ะทำยังไงครับเกี่ยวกับจุดจุดตัวนี้ อ่าก็ก็ประมาณนี้ครับเป็นงานง่ายๆแต่ ใช้คำว่าขยันนิดนึงก็คือทำวนไปวนมาเท่านั้น ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม พอเสร็จออกมามันก็จะเป็น ประมาณนี้ ตัวคอนบนเหมือนเดิมนะครับ คอนบนของผมนั่นแหละ ก็ก็ทำจากนี้นะมาเป็นตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคอนบนกันหน้าเดียวนะครับสองสี่ตัว ครับ เอาไว้แบ่งปันความรู้นะครับ ท่านผู้ชม